ก็โปรแกรมประเภทดึงใช่ไหมประเภทดึงคือท่าแรกจะเป็น
อืมสลับด้าน อืม
ท่าที่เป็น pull down
อืม
คือล็อกล็อกแขนใช่ไหมแล้วก็ดึงลง
อืม อืม
ประมาณนี้ท่านี้คือจะได้ตัว หลังบน
อืม
ทั้งหมด แล้วก็ไม่ทั้งหมดแต่มันมีหลายเส้นในหลังเยอะ
อืม อืม
ท่าต่อไปเป็นท่าที่เราดึงกัน
เออ
ก็ที่บอกว่าให้บีบหลังเนาะ
ได้
ก็คือได้หลังบนเหมือนกันแต่ว่ามันได้หลังตัวที่แบบ รายละเอียดกล้ามเนื้อภายในมันไม่เหมือนกันไง
อืม
แล้วก็ได้ตัวกระดูกสันหลังด้วยเวลาทำท่าพวกเนี้ย
อืม
หลังจะได้ตรงได้
อืม
ท่าต่อไปของท่าประเภทหนึ่งก็คือเป็นท่าหักข้อมืออย่างนี้ก็คือจะบริหารข้อมือแล้วก็ตัวต้นแขนตรงนี้ด้วย
อืม อืม
อืม
โอเค
อันนี้จะโหลดได้เยอะนิดนึง
โอ้โห
หลักการเดียวกันเลยล็อกล็อก ล็อกสะบักงงวะ
อ้าว โอ้โห
ล็อก
โหตัวแอนอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ล็อก
โห
อ่ะหลักการมันไม่ไม่ยากพี่ลองชูแขนขึ้น กดลง
อืม
กดไหล่ลงกดไหล่ลง ลงเยอะๆไม่ห้ามงอแขนแต่กดลง
อืมได้
อ่ะปีค้างท่านั้นใช่ไหมแล้วปีก็ดึงลงมาเลย
เหรอ
โดยค้างอย่างนั้นไว้ตลอดเวลา
โอ้โหเออน่าสมัยก่อนเพราะพี่มือสองนะ
แค่นี้เองไม่ยากท่านี้แค่ล็อกสะบักให้เป็นก็คือใช้หมด
เออ ได้ได้ โอ้โห
ล็อกสะบักคือสากล
มันจะหนักไปอ่ะกี่ครั้ง
กี่ครั้งก็สิบสองครั้งแต่ว่าปีต้องเลือกน้ำหนักด้วยตัวเอง
เดี๋ยว
หนูให้รอบแรกคือสองก่อน
เอาแค่ตรงเอาตรงนี้หรือตรงตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ ให้มันใหญ่กว่าไหล่ปีนิดนึง
มา
หนูว่าปีจับให้บนสุดเลย ไหวปะ
ไหว อืม
อืม บีบหลังลงฮึบ อ่า โอเคหนึ่ง ฮึบ
ไหนว่าไหนลองสอนใหม่ดิเพราะทำไม่เป็น
สอง ยืดแขนขึ้น
อืม
กดไหล่ลง เออแค่นั้นแหละแค่นี้เลยแค่นี้จริงๆแล้วก็ลองแบบค่อยๆปล่อย
อะไรวะ
อือฮึเอาหน้าไปด้านหลังนิดนึงไม่แขนอะ เบียดหน้า เออแล้วก็ขึ้นไปแล้วปีกดอยู่เนาะ
หมดเงาวะทำไม่เป็น
เออ ปีกดอยู่หรือยังล่ะปีลองปล่อยก่อนยืดให้สุดก่อน
อืม
ยืดแขนไปข้างบนให้สุด
อืม
กดกดให้ต่ำสุดเออ
อืม
ก็แค่นั้นก็ลง
เอาเหรอ
แค่นี้แหละเออ จับใช่ไหม
อืม
อ่ะ
เออ
ม้วนไว้ประมาณเท่านี้
เออ
สังเกตว่าว่าตูดจะทำไมล่ะปีดูขาหนูด้วยเพราะมันจะเอ็นเข้าไปด้านหลังนิดนึง
เออ โอ้โห อืม
เพื่อเพิ่มความมั่นคง
อืม
ปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมบีบขึ้นมา
โอ้โห
บีบให้สุดรู้สึกว่าหลังบีบอยู่
อ๋อสะบัด
และตลอดการเนี้ยต้องหลังตรงตลอด
โอ้โห มันจะไหวไหมเนี่ย
เข้าใจไหม
น่าจะไหวนะ เอาลองดู
แค่หกโลเองไหวแหละ
ไหวนะ
เชื่อเชื่อ ไหวชิวไหวชิว
เนี่ย
ต้องหลังตรงไว้อะ
เออ
ห้ามหลังงอ แอนลงลงไว้ด้านหน้านิดนึง หน้าอีก
อืม
หน้า
โอ้โห
หนูว่านะ หนูจะเปลี่ยน
โห
เพราะหลังล่างเปีย
ไม่ตรงนี้มันมีปัญหาอยู่นะมันตึง
มันไม่มีความแข็งแรงทางหลังล่างเลยแล้วพี่ก็ไม่ยืดขาตัวเองด้วย
มันไม่รู้ทำไมตึง ก็ใช่เลย
ทำเหมือนเดิม
อ่ะ
พยายาม
อ่ะได้ ดู smart ดี
จัดการแหกออกนิดนึง ไกลกว่านี้หน่อย
เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม
ดันให้ไกล ดันเอาขายืดยืดไว้ ไม่งั้นมันติด
เอาละ นี่
เออ
อ่ะโหแต่ตรงนี้ขามันมันตึงวะ
เหงงอง
โอ้โหนั่งท่านี้ยิ่งตึงนะ โอ้โหงี้กล้ามเนื้อไม่ไหวแล้วนะ
เข้ามากัน เปล่าจับกว้างกว่านี้หน่อย ตีหนึ่งได้ไหมเนี่ยน้ำหนักเนี้ย
น่าจะหนักเกิน
เออ
ได้อะ กี่ครั้งครับ
ก็เท่าที่ไหวอะแปดถึงสิบสองเป็นโก
แปดก็ได้นะ
ดูทรงแล้วต้องแปด บีจะจะลองฝึกไอ้นี่ หนูไม่รู้ว่าบีดึง ยังยังอันนี้
เดี๋ยวไปตัด
อันนี้กำลังดึงอยู่
เอาละชอบงงดึงกันเลย
บีงงอะไรเนี่ย
อ่าดึงอ่ะ
อ่ะบีสามารถทำท่านี้ได้ไหม
ได้
ลอง มันเป็นท่ายอดนิยม
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันขึ้นวะ
นั่นแหละไม่ได้
เออทำไมเป็นงั้น
อ่ะปี มีทางเลือกให้ปีสองทาง มีทางเลือกให้ปีสองทางคือ
อืม
หนึ่ง ใช้อันนี้
เออ
ไม่คืองี้ก่อน คืองี้ก่อนคือปีอะจะฝึกตัวแขนตรงนี้หรือจะฝึกแขนตรงนี้แต่แขนตรงนี้ได้จากการดึงพวกนี้หมดแล้วเป็นกล้ามเนื้อ support
เออไม่เอาตรงนี้ก็พอ
ตรงนี้
อืม
ซึ่งมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะทำให้แขนสวยกว่า
อ่าได้ เมื่อเป็นเด็กที่ตั้งใจดีนะ แต่ไม่ต้องมีกล้ามแน่
อ่ะ วิงี้
อืม
คล้ายๆกัน
อืม
แต่มันต่างกันตรงที่ว่า นี่หนูว่าปีทำอันนี้ไหวแฮะ ปีลอง
อืม
หกโลมันเบาไหมปะเพราะท่านี้จะได้หนักเป็นพิเศษ
อะไรขอไปมองยูทูบหน่อย
นั่ง ปีหักกล้องลง อ่ะปีดูดูท่าดีๆนะปล่อยแขนลงสุดนี้นะ
อ่ะ อืม เออ
แล้วก็ม้วนแขนเห็นไหมบีบแขนเข้ามาแล้วก็ม้วนขึ้นไป
อืม อืม แค่เนี้ย
ใช่
แล้วทำกี่ครั้ง
ก็เหมือนเดิม
เหรอ
แต่พยายามทำให้ถึงสิบสองแล้วกันข้อเหมือนกัน
เออดีวะ
เอ่อทำท่ามันให้ได้ครบสี่ครั้งแล้วก็เดี๋ยวสอนอีกท่านึงก็จะจบทุกอย่าง
เห็นชัดดีวะ เออ แล้วพ่อกี่กี่เดือนกี่เดือนเขาพ่อจะกล้ามขึ้น
ดูเยอะนะ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ความตั้งใจแล้วแต่คนเลย
พ่อต้องกล้ามขึ้นนุ้ยไม่งั้น
เขาได้กล้ามยากจะตายต้องกินให้ถึงอย่างเช่นปีกินไม่ถึง
พี่ก็ต้องทำอาหารให้กินแล้ว น้องติ๊กเกอร์กินถึงอ่ะดูดิกล้ามใหญ่ไปเลย
ก็กินเยอะๆสิ ก็กินทั้งโปรตีนก็บอกให้กินโปรตีนให้ถึงอ่ะพี่ก็กินไม่ถึงสักทีอ่ะ กินไข่ต้มทุกเช้าแล้วกันสองฟอง
อ๋อ แล้วไข่แดงไม่กินได้ไหม
เพิ่ม ได้
คอเลสเตอรอล
จำเป็นเหมือนกัน
กินเม็ดเดียวพอได้ไหมทุกวันเป็นไรไหมไปเช็คให้หน่อยดิ
สองก้อน มันได้มันก็คือไขมันดีอันหนึ่ง
เฮ้ย คอเลสเตอรอลพ่อเยอะนะ
คอเลสเตอรอลก็คอเลสเตอรอลดี
เหรอ
มันคอเลสเตอรอลดีกับไม่ดี
ของพ่อถือว่าดีแม่นี่แต่คำว่าคอเลสเตอรอลมันขึ้นนะ
มันมีคอเลสเตอรอลดีกับไม่ดีอะดิ
อ๋อปล่อยให้สุดเงี้ย
ถ้าถ้ามีปล่อยได้ก็ปล่อย
เออได้ แต่มันเมื่อย ต้องหงายหน้าหรือมันก้มหน้า
แล้วแต่เลยอันนี้ก็แค่โฟกัสที่แขนแค่แขนตรงนี้ตรงเดียว
โอ้โห เดี๋ยว
อืม อันนี้มัน
นั่งสมา